ผมไม่เคยได้มีโอกาส ที่จะสอนลูกเดิน สอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำสูญเสียทุกสิ่งอันเป็นที่รัก เพื่อที่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเวทนา สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลา หก ปี ตลอดระยะเวลากว่า หก ปีที่ผมยืนหยัดที่จะต่อสู้คดีมา นอกจากอิสรภาพที่ผมจะต้องสูญเสียไปแล้ว มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสูญเสียไป อันดับแรกคือผมสูญเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาในการต่อสู้คดี สำหรับคนที่ต่อสู้คดีนะครับ มันอยู่ได้ด้วยความหวัง เราหวังมาตลอดว่าเราจะได้ประกันตัว เราจะต้องชนะคดี แล้วเราก็ต้องเสียเงินไปกับคนที่ไม่หวังดีเข้ามาหลอกเราในการต่อสู้คดีไปหลาย ประการต่อมาผมต้องเสียทั้งชื่อเสียงเสียความน่าเชื่อถือ ตั้งแต่ที่มีข่าวมาว่าเราได้เข้าไปพัวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติด การที่จะไปคบค้าสมาคมอะไรกับใคร ก็ทำให้ดูมันขาดความน่าเชื่อถือ ไม่กล้าที่จะมีการ ทำธุรกิจร่วมกัน กลัวว่าจะมี ความเชื่อมโยงไปกับเราด้วย แต่ผมเข้าใจว่าผมไม่อาจสามารถที่จะไปเปลี่ยนใครเปลี่ยนใจใครเหล่านั้นได้ แต่อย่างน้อยในวันนี้ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาให้ผมยกฟ้องในคดีสนับสนุนเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ขอให้เคารพคำตัดสินของศาลด้วยนะครับ และประการสุดท้าย
ครับผม
ผมอยากจะถามว่า
มันน่าจะเป็นสายหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มีหน่วยงานไหมหน่วยงานไหนที่จะสามารถมาชดใช้ผมในสิ่งที่ผมสูญเสียไปได้ไหม
สัมภาษณ์ ลองไปสัมภาษณ์เป็นอยู่ครับแป๊บนึงนะครับ
สิ่งนี้มันเป็นแผลในใจผมมาตลอดระยะเวลา หก ปี สิ่งที่ผมสูญเสียไปนี้ คือผมสูญเสียโอกาสในการที่จะได้เลี้ยงดูลูกชายคนเดียวผม ผมไม่เคยได้มีโอกาส ที่จะสอนลูกเดิน สอนลูกวิ่งหรือปั่นจักรยาน ไม่เคยได้มีโอกาสที่จะสอนให้เรียกพ่อด้วยซ้ำ ผมเข้าใจดีว่า สิ่งที่ผมสูญเสียไปเนี่ยมันประมูลเป็นมูลค่าไม่ได้ด้วยซ้ำและไม่มีใครที่จะสามารถทำให้ผมย้อนเวลากลับไปได้
โอเคครับ
ซึ่งในวันนี้ในส่วนของคดีความก็ขอให้จบสิ้นลงเพียงเท่านี้ และผมก็จะได้กลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
แล้ววันนี้แล้ววันนี้ลูกชายได้มารับไหม
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเจอที่บ้านครับ
เดี๋ยวไปเจอที่บ้าน
คุณเบนครับแสดงว่า
ในส่วนของเอ่อการยกเรียกเงินชดเชยอะครับ ตัวเราเองจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ
ในส่วนนี้เดี๋ยวเราอาจจะต้องปรึกษากับทางทนายดูก่อนนะครับ ว่าเราสามารถจะทำอะไรได้บ้าง
มีแนวโน้มที่จะฟ้องกลับ
ครับ อันนี้ยังยังไม่สามารถให้ได้ครับ เราเดี๋ยวขอไปปรึกษาดูก่อน
แต่รู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมมาก่อนหรือเปล่าครับพี่เบน
คือต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาเนี่ยผมก็ปฏิเสธมาตลอด แต่ว่าในวันนี้ศาลก็ได้มีคำพิพากษาแล้วว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดครับ แต่ในส่วนที่ที่ถามมานั้นเดี๋ยวผมยังให้คำตอบไม่ได้ ครับ
ตลอดระยะเวลาที่คุณเบนซ์อยู่ในเรือนจำนอกจากจะ เอ่ออยู่ในเรือนจำแล้วคุณเบนซ์ได้ได้ได้อะไรจากเรือนจำนี้บ้างครับ
มัน ถ้าถามว่านิยามของการต้องมาติดคุกอยู่หรืออยู่ในเรือนจำสำหรับผม ผมคิดว่ามันเป็นการสูญเสียทุกสิ่งอันเป็นที่รัก เพื่อที่จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่อย่างเวทนา นั่นคือนั่นคือสิ่งที่ผมสัมผัสได้
คือในใจเราก็คือไม่เรารู้ว่าเราไม่ผิดแต่คือต้องมา
อย่างที่เรียนไว้ตามข้างต้นว่าคนที่สู้คดีมันอยู่กับความหวัง มันไม่เหมือนคนที่รับสารภาพแล้วเราจะรู้ว่าโทษเราเท่านี้เราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ เราสู้คดีเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ อาจจะต้อง ห้าปีสิบปีทุกอย่างมันเปลี่ยนไปได้หมด แต่เราก็ต้องสู้จนถึงที่สุด
เมื่อสักครู่พูดถึงลูกชายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเห็นว่าไม่เคยให้ลูกชายมาเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
ไม่ให้มาเยี่ยมที่นี่ครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้เขามาจดจำในภาพที่ไม่ดี เพราะว่าเขาอยู่ในวัยที่จดจำ ครับผม
คุณเบนครับสิ่งแรกที่จะทำหลังจากได้อิสรภาพก็คือจะทำอะไรต่อ
อยากใช้เวลาอยู่ร่วมกับครอบครัวครับ แล้วก็ไปรับประทานอาหารฝีมือแม่ ครับผม
ได้ได้ได้ก่อน
ก็เดี๋ยวขอต้องไปปรับตัวสักพักหนึ่งครับ ตอนนี้ยังไม่มีแผนอะไร
เมื่อสักครู่ได้โทรหาน้องไหมครับ หรือว่าได้โทรหา
ก็ได้ได้แจ้งไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอไปเจอกันที่บ้าน
วางแผนชีวิตใหม่ยังไงบ้างครับ
ยังไม่มีแผนเลย มันมันเป็นเหมือนว่าเรา เราเพิ่งตื่นจากฝันน่ะ มันเหมือนว่าเราได้ชีวิตใหม่ คือ ในวันนี้ต้องขอบคุณศาลที่เขา ยังมีความยุติธรรม ก่อนที่ผมจะไปฟังผมก็ก็คิดว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้มันก็มีแค่สองหน้าเท่านั้น คือเราจะได้กลับกับไม่ได้กลับแค่นั้น แต่เราก็ต้องอยู่กับความหวัง และสุดท้ายในวันนี้ก็มาถึงครับ
เมื่อช่วงเช้าคุณแม่บอกว่า หก ปีเนี่ยทุกข์ทรมานมาก ระหว่างที่คุณแม่มาเยี่ยม ได้ให้กำลังใจกันยังไง แล้วก็ปรับทุกข์กันยังไงบ้าง
การการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำเนี่ย เราไม่ได้เหมือนว่าเราติดคุกแค่คนเดียว ญาติเราทั้งหลายทั้งพี่ทั้งน้องเนี่ยเขาก็เหมือนติดไปกับเราด้วย เขาอาจจะทุกข์กับเราด้วยซ้ำเราอยู่ข้างในเราไม่ได้รับรู้ข่าวสารอะไร เขาต้องเดินทางมาเยี่ยมมาซื้อของมาฝากเงินให้เรา เราเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็ไม่สบายเขาก็ทุกข์ใจยิ่งกว่าเรา เพราะฉะนั้นการที่เราเข้ามาเนี่ยมันไม่เหมือนว่าเราติดคุกคนเดียวมันเหมือนติดไปทั้งครอบครัว ครับ
คุณแม่
คุณแม่ครับคุณแม่
ขอฟังเสียงคุณแม่นิดนึง
คุณแม่เดินหน้านิดนึง
เดียวครับนิดเดียวครับคุณแม่
คุณแม่เดินหน้านิดนึงได้ไหมคะ คุณแม่เดินหน้าขึ้นมานิดนึงค่ะ คุณแม่เดินหน้าขึ้นมานิดนึง
แม่ก็ลุ้นเหมือนกัน
คือแม่แม่ก็แม่ก็ลุ้นว่าวันเนี้ยจะเป็นยังไงจะออกหัวออกก้อยทุกสิ่งอะเราเตรียมใจไว้หมดแล้ว แล้วก็ดีใจ
วินาทีแรกที่ได้ยินศาลตัดสินว่ายกฟ้อง
หัวใจแทบจะวาย เราดีใจดีใจจนลืม
ค่ะ
จนวันนี้ก็คือยังไม่ได้ทานข้าวอะไรกันเลย
มันเหมือนมันมันได้ปลดล็อกอะมันได้หลุดพ้นจากสิ่งที่เราต่อสู้มายาวนาน
เห็นว่าช่วงนั้นคุณเบนก็น้ำตาไหลพรากเลย
ตั้งแต่ผมเข้ามารอบเนี้ยสองปีแปดเดือนผมไม่เคยร้องไห้เลย เพราะผมรู้ว่าผมต้องสู้ให้ถึงที่สุด จนสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนว่ามันตื้นตันอยู่ข้างใน มันต้องมันทนไม่ไหวมันดีใจครับ มันคงจะไม่เกินไปหากผมจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมรอคอยมาตลอด และเป็นวันที่ผมดีใจที่สุดในชีวิต
ค่ะ คุณแม่เตรียมเตรียมอาหารอะไรไว้ให้คุณเบนซ์คะเนี่ย
ยังเลยค่ะ
คุณเบนอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับในสิ่งของแม่
อะไรก็ได้ได้หมดเลย
ขอ
ขอแค่ได้มีเวลาได้อยู่ร่วมกับครอบครัว เราเราเหนื่อยมามากพอแล้วจริง
เบนได้วางแผนอนาคตหลังจากนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ๆ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องปรับตัวสักพักครับยังยังไม่ได้แผนอะไรไว้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าเราจะต้องชนะชัวร์ๆหรือเปล่าเงี้ยเราก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลเขาแต่ว่าเราเราก็สู้ทำความสามารถสุดความสามารถแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณผู้อำนวยการทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางครับ แล้วก็ผู้อำนวยการส่วนทุกส่วนนะครับ ที่คอยให้ปรึกษาให้กำลังใจเราในการต่อสู้คดีมาตลอดครับผมขอบคุณศาลด้วยครับที่ให้ให้ความยุติธรรมคืนกลับมาโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณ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 ครับ
ขอให้บังครับ
นิดนึงค่ะ พี่คะซ้ายมือเหยียบนิดนึงค่ะ
แม่คุณแม่มาข้างๆครับคุณแม่คุณแม่มาข้างๆครับเบนเบนกอดแม่กอดแม่หน่อยกอดแม่หน่อยครับเบนคุณแม่คุณแม่กอดกอดเบนหน่อยครับเบนน้องเบนหันหน้ามานี้ครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซ้ายมือค่ะซ้ายมือค่ะ
เบต้านิวครบสบทุกข่าว